ภาพวาดนี้นะครับเป็นภาพวาดผีสิงที่ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถือว่าดังมากๆเลยนะในต่างประเทศ โดยที่มันเนี่ยถูกนำไปขายต่อใน eBay นะครับมีมูลค่าสูงถึง 2,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 6-7 หมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นภาพวาดที่น่ากลัวอีกภาพหนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเราฟังกันต่อนะครับว่าภาพวาดนี้มันคืออะไร ภาพวาดนี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโซอีเอเลียตบราวน์วัย 36 ปีเนี่ยได้ไปซื้อภาพวาดนี้นะครับมาจากร้านขายของมือสองอีกทีหนึ่งโดยที่ภาพเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของภาพวาดเด็กผู้หญิงธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับอ่ะมันก็ดูน่ารักดูน่าไปตกแต่งบ้านสำหรับคนที่ชอบของมือสองเธอไปซื้อมาจากที่ Hastings Advice and Representation Center หรือชื่อย่อคือ HARC นั่นเองนะในราคาเพียงแค่ 25 ดอลลาร์เท่านั้นหรือตกประมาณไม่กี่ร้อยบาทเองก็ถือได้ว่าถูกมากๆเลยสำหรับได้ภาพวาด antique แบบนี้มาสะสมไว้ที่บ้านซึ่งเจ้าของคนแรกเนี่ยมาขายไว้ที่ร้านค้าแห่งนี้เนี่ยเพราะว่าตอนกลางคืนนะครับพวกเขาเนี่ยเจอเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นแต่ตัวโซอี้เนี่ยเธอไม่เชื่อนะครับเธอจึงได้ซื้อไปตกแต่งไว้ที่บ้านของเธอเองในวันแรกๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับแต่พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยโซอี้นะครับเธอได้แขวนไว้ที่ห้องนั่งเล่นของเธอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ของเธอนะครับที่ร่างกายสุขภาพก็แข็งแรงดีนะแต่หลังจากที่มีภาพวาดนี้มาอยู่เนี่ยปรากฏว่าแม่ของเธอก็เริ่มที่จะป่วยออดๆแอดๆเริ่มป่วยปริศนาเริ่มรู้สึกว่าร่างกายทรุดโทรมลงอย่างหาคำตอบไม่ได้นะครับหลังจากนั้นผู้เป็นแม่เนี่ยก็เริ่มมีอาการแย่ลงเรื่อยๆนะครับมีอาการเริ่มตัวสั่นร้อนวูบวาบตอนกลางคืนล้มในห้องน้ำแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับแล้วก็มาในวันอึงเนี่ยเป็นวันที่แบบเรียกได้ว่าน่าขนลุกมากๆเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเธอตื่นขึ้นมากลางดึกมาเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ได้พบว่า คุณแม่ของเธอเนี่ยกำลังยืนลูบไล้บริเวณแก้มของเด็กคนนั้นอยู่นะครับพูดง่ายๆแบบกำลังยืนใช้มือเนี่ยลูบไปยังบริเวณใบหน้าของรูปวาดเด็กคนนั้นนั่นเองนะโอ้โหถือได้ว่าขนลุกมากๆเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเธอก็ว่าเรื่องราวมันก็เริ่มที่จะแปลกประหลาดมากๆแล้วใช่ไหมแต่มันก็มีจุดสุดท้ายที่ทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจที่จะขายภาพวาดนี้ทิ้งไปนะครับนั่นก็คือเธอเนี่ยได้พาแฟนหนุ่มของเธอนะครับมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับตกกลางดึกคืนนึงนะครับเธอกับแฟนหนุ่มเนี่ยได้พบเจอกับเงาประหลาดไม่ทราบว่าชายหรือหญิงนะแต่ว่าตัวใหญ่แล้วก็มีเนื้อตัวเป็นสีดำนะครับมาโผล่ให้พวกเขาเห็นแบบจะๆเลยหลังจากนั้นนะครับผ่านคืนนั้นไปได้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันโหเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายวันรุ่งขึ้นนะครับเธอจึงตัดสินใจเอาภาพวาดนี้เนี่ยไปขายคืนให้กับร้านค้าแห่งนั้นนะครับซึ่งร้านค้าแห่งนั้นเนี่ยก็พอฟังเรื่องราวของเธอไปแล้วเขาก็ได้เพียงแค่บอกว่าตอนแรกผมก็เตือนคุณแล้วว่าเจ้าของรายเก่าเนี่ยเขาเจอเรื่องเหมือนเจอดีเข้าอ่ะจนสุดท้ายเนี่ยบ้านของโซอี้ก็เจอดีเข้าไปอีกคนนึงนะครับร้านค้าเนี่ยจึงรับซื้อคืนมาและหลังจากนั้นก็ได้เอา story ของเรื่องราวบ้านโซอี้เจอเนี่ยไเป็น story ให้กับภาพวาดนี้นะจึงทำให้มันสร้างมูลค่าที่ลงขายไปได้ถึง 2,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับโดยที่เขานะครับมีการเขียนแปะลงไปบนภาพวาดนี้แบบสนุกๆนะประมาณว่าภาพวาดนี้เนี่ยถูกขาย 2 ครั้งและถูกนำกลับมาคืนถึง 2 ครั้งซึ่งมันก็ทำให้บนโลกโซเชียลเนี่ยต่างก็แบบเป็นเรื่องขำขันแล้วก็เป็นตำนานของภาพวาดนี้ไปเลยนะครับสำหรับภาพวาดเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นเรื่องราวที่ไดมอนด์นำมาเล่ากับทุกคนฟังในวันนี้ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับกดปุ่มติดตามช่องกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ไดมอนด์ลงคลิป EP ใหม่ๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ